หลังจากพวกเราได้ไปค้นหาว่ามีอะไรอยู่ในกอไผ่แล้ว เราก็ได้ไปรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในกอไผ่นั้นก็คือหน่อไม้ที่มีส่วนที่อยู่ในดินใหญ่มหึมาแต่ท่าทางเรื่องน่าทึ่งจะยังไม่หมดแค่นี้เพราะเราได้เจอคุณลุงแล้วคุณลุงก็บอกเราว่า
ไผ่เนี่ยนะมันโตวันหนึ่งเนี่ย ประมาณ20 เซนเลยนะลูก
20 เซน เราก็เลยขอต้นอ่อนจากคุณลุงเจ้าของสวนไผ่มาปลูกกันดูซะเลย
มาดูว่าต้นไผ่จะสูง 20 เซนติเมตรภายใน1วันจริงหรือเปล่า
เราจะปลูกกันวันนี้ตอนเย็น พรุ่งนี้ตอนเช้าก็มาดูกันว่าต้นไผ่จะโตกี่เซนติเมตร
งั้นเรามาปลูกกันเลยดีกว่าไหม
เอาเล
ไป
ย
ยก
วิธีการปลูกไผ่นะลูกการขุดหลุมก็ไม่ต้องกว้างถ้าดินเราไถนะลูกนะเพราะไผ่เนี่ยมันเป็นพืชตระกูลหญ้านะลูกนะแล้วเขาจะลงไปหาความลึกของเขาที่เขาจะอยู่วิถีชีวิตของเขาเองก็ไม่ต้องจำเป็นต้องปลูกลึกพอแค่เสมอ ลองวางดู นั่น เอากลบ แล้วก็กดหน่อยให้แน่นเลยลูก แค่นี้ก็เสร็จแล้วนี่คือการปลูกไผ่นะลูกนะ
38 เซน นานแล้วนะเลิกดีไหมอะ
ไม่ดีดูต่อดีกว่านะ
เรื่องแบบนี้
อยากเห็นการเจริญเติบโตของไผ่
ต้องใจเย็นครับพี่นาย
ใช่ใจเย็นๆ
ใจเย็น
แต่นี่มันนานแล้วนะ
ใจเย็น
ไม่กระดิกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
ดูต่อดูต่อ
ดูต่อก็ดู
ดูมันเจริญเติบโต
อืม
มาแค่เต็มเดียว ง่วงแล้วไปนอนดีกว่า พี่นายนอนไหม
พี่ยังไม่ง่วง ครับนอนเลยพี่ยังไม่ง่วง 啥是这个？
โอ้ฝันนะเนี่ย เมื่อวะ
โอ้ ต้นไผ่ พี่นายแพนตื่นเร็วต้นไผ่โตแล้วเร็ว เร็วเร็ว
ต้นไผ่ไป พวกเราคิดว่าสูงขึ้นกี่เซนเนี่ย
หนูคิดว่า5 ถึง 10 เซนค่ะ
คิดว่า2 ถึง 8 เซนครับ
ประมาณนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะมองไม่ชัดวัดกันเลยดีกว่า
งั้นเราวัดกันเลย
มา โอ้ 47.5 เนี่ยมีแค่วันเดียวนะเนี่ยถึงมันจะไม่ถึง20เซนที่เราคาดไว้นะเราปลูกกันตอนเย็นใช่ไหมเวลามันไม่ถึง24ชั่วโมง เนี่ยยังขึ้นมาได้ 9.5 เซนถ้าเกิดเราปลูก24ชั่วโมงเนี่ยพี่ว่ามันต้องถึง20เซนแน่นอน
ถูกต้องเลย
ใช่ไหม
แต่หนูงงว่าทำไมมันโตเร็วขนาดนี้อ่ะ
พี่ก็งงเหมือนกันน้องๆคิดว่าเพราะอะไรเอ่ย
หนูคิดว่าเพราะหนูรดน้ำต้นไม้ให้มันดีค่ะ
ผมคิดว่าเพราะมันเป็นฤดูหนาวฤดูฝนครับเพราะมันทำให้อากาศดีแล้วก็ทำให้พืชทั้งหลายมันเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น
ฝนตกพอเหมาะเลยใช่ไหม
ใช่
แต่พี่เองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่แค่วันเดียวเนี่ยพี่ว่ามันโตมาถึงขนาดนี้ถ้าเกิดเป็นเดือนเนี่ยนะพี่ว่า
โอ้
สูงเร็วชัวร์รับรอง
ใช่เลยสูงปีเลย
สูงพูดเลย
ความจริงแล้วในเวลา1วัน ต้นไผ่สามารถสูงขึ้นได้ถึง 30 เซนติเมตรจริงๆ เพราะไผ่นั้นได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในพืชที่โตเร็วที่สุดในโลก และสูงได้ถึง 20 เมตร แต่ต้นไผ่ที่จะเจริญเติบโตได้ดี ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์ ได้รับสารอาหารและน้ำอย่างเพียงพอ และไผ่ที่แตกหน่อออกมาจากกอไผ่จะเจริญเติบโตได้ดี และรวดเร็วกว่ากิ่งที่เราตอนออกมาปลูกครับ และหลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงว่า ไผ่นั้นเป็นพืชวงเดียวกับหญ้า เพราะไผ่มีลำต้นที่แข็งเป็นปล้องๆ ภายในกลวง แต่ว่าสูงยาวต่างกับหญ้าสุดๆ สังเกตดีๆสิ แล้วจะเห็นว่าลักษณะใบของไผ่กับหญ้านั้นคล้ายกันมากเลยล่ะครับ